พอเริ่มเริ่มดูโทรศัพท์อะค่ะมันมีอะไรที่แปลกและเปลี่ยนไปพอหลังจากนั้นหนูก็เริ่มแบบแอบแอบตามดูอะค่ะจนเขามาจอดรถนานกว่าเดิมอะค่ะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหนูดู
อืม
จี พี เอส หนูก็เลยแอบย่องไปดูข้างกระจกก็คือเหมือนกำลังพิมพ์โทรศัพท์หนูกระชากประตูรถเลยค่ะ
อืม หยิบโทรศัพท์ปุ๊บ
วิดีโอคอลเลยค่ะ
รับไม่ปลายสาย
รับค่ะ
รับเสร็จปุ๊บเป็นยังไง
มึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมายุ่งกับผม
หูกูทำไมหูทำไงตอนนั้น
ก็ไม่เลยเขาก็บอกไม่มีอะไรอีกฝ่ายนึงค่ะเขาก็โยนโทรศัพท์ให้เพื่อนของสามีหนูเพื่อนคนที่โยนให้ก็เป็นเพื่อนกับหนูเช่นกันค่ะ
และไทยบอกว่า
มันมันชุลมุนไปหมดตอนนั้นนะคะเขาก็บอกไม่เขาไม่รู้หนูก็เลยแบบเหมือนแบบโมโหค่ะ
อืม
หนูก็ออกมาเดินทางไปที่สถานที่ที่หนูคอหาผู้หญิงคนเมื่อกี้หนูจำได้ว่ามันเป็นร้านค้าข้างโรงงานหนูก็ไปถึงแต่ไปถึงอะค่ะมันไม่มีใครอยู่แล้วน้องคนนี้เขาก็มารับไปบ้านคนชื่อไทยไทยเขาก็บอกว่าเป็นเด็กของเขาเองแต่ว่าเขาไม่ได้คุยแล้วมันไปคุยไปสานต่อกันตอนไหนอันนี้ไม่รู้หนูก็กลับมาหาแฟนแล้วก็ทะเลาะกันเลยค่ะจนแบบเถียงเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยเขาก็รับว่าเป็นเมียเขาอีกคน